สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วเราได้ ประมาณค่าเฉลี่ยของประชากร กรณีที่เราสุ่มตัวอย่างโดยใช้ การเลือกตัวอย่างสุ่มแบบง่ายแบบไม่แทนที่หรือ เอส อาร์ เอส ดับเบิลยู โอ อาร์ ทีนี้ตัวทฤษฎีก็บอกเราว่าตัวค่าเฉลี่ยตัวอย่างจะเป็น ตัวประมาณที่ไม่เอนเอียง unbiased estimator แล้วก็ตัวทฤษฎีก็ให้ตัวประมาณความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างมา แล้วก็ความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ทีนี้วันนี้ ตอนที่หกนะคะ เราก็จะ ดูการประมาณค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่างต่อ แล้วก็การประมาณสัมประสิทธิ์ความแปรผันของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง และสูตรที่ใช้ในการประมาณค่าความแปรปรวน ของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง แทนด้วยสัญลักษณ์ s กำลังสองห้อย x bar นะคะ สูตรก็คือ n ใหญ่ลบหนึ่ง n ใหญ่ลบ n เล็กหาร n ใหญ่นะคะ คูณ s กำลังสองหาร n เล็กตัวนี้ จะเรียกว่าเป็นตัวประมาณ ของความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ส่วนตัวในวงเล็บก็คือ ค่า เอฟ พี ซี นะคะ หรือค่าปรับประชากรอันตะ Finite Population Correction เมื่อเราเมื่อเรานำค่าความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนี้นะคะ s กำลังสอง x bar มาถอด square root เราก็จะได้ ค่าประมาณของความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ก็แทนด้วยสัญลักษณ์ s ห้อย x bar นะคะ และวันนี้ก็เราก็จะมาคำนวณสองตัวนี้ต่อพร้อมกับสัมประสิทธิ์ความแปรผัน ก็ขอใช้ตัวอย่างเดิมนะคะ ที่บอกว่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีครัวเรือนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน เพราะฉะนั้นจำนวนครัวเรือนทั้งหมดนี้ก็คือขนาดประชากรก็แทนด้วย n ใหญ่ เพราะฉะนั้น n ใหญ่เราเป็น สามร้อยห้าสิบเก้า แล้วเราก็เลือกครัวเรือนมา สิบสอง ครัวเรือน ขนาดตัวอย่างก็ แทนด้วย n เล็ก งั้น n เล็กเท่ากับ สิบสอง ขอย้ำว่าตรงนี้เป็นการใช้ทฤษฎี ในกรณีที่ เราสุ่มตัวอย่างโดยใช้ เอส อาร์ เอส ดับเบิลยู โอ อาร์ นะคะ วันนี้เราก็จะต่อ การประมาณ คราวที่แล้วเราประมาณจำนวนโทรศัพท์มือถือเฉลี่ยต่อครัวเรือนของหมู่บ้านนี้ ซึ่งเราได้ x bar ไปเท่ากับ ห้าจุดห้าแปด นะคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะประมาณความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของ x bar ต่อ แล้วก็ประมาณ สัมประสิทธิ์ความแปรผันของ x bar ด้านสูตรที่ใช้ในการประมาณความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของ x bar เราก็เริ่มที่สูตรความแปรปรวนของ x bar ก่อนนะคะ ก็คือเท่ากับหนึ่งลบ f คูณกับ s กำลังสองหาร n นะคะ ตัว s กำลังสองก็คือความแปรปรวนตัวอย่าง เราจะต้องคำนวณความแปรปรวนของตัวอย่าง โดยใช้สูตรหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง จะใช้สูตรนี้หรือสูตรที่แปลงรูปมาได้ได้รูปแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งคูณซิกมา xi กำลังสองลบ n n คูณ x bar ตัว x bar ยกกำลังสองนะคะ n คูณ x bar กำลังสอง ในที่นี้ก็จะขอใช้สูตรที่สองด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้น n ก็คือสิบสองงั้นเราก็จะได้หนึ่งส่วนสิบสองลบหนึ่ง ตัวซิกมา xi กำลังสอง ตัวซิกมา xi กำลังสองตัวนี้นะคะ ก็คือให้เราเอาข้อมูลแต่ละค่ายกกำลังสองก่อน แล้วก็ค่อยจับบวกเข้าด้วยกันทั้งหมด มันก็คือเอาสามกำลังสอง สี่กำลังสองไปจนถึงตัวสุดท้ายก็คือห้ากำลังสองนะคะ พอได้ผลลัพธ์จากการยกกำลังสองแล้วก็บวกเข้าด้วยกันทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็ลบ n n ก็คือสิบสองนะคะ ขนาดตัวอย่าง x bar ที่เราคำนวณไว้ในข้อหนึ่งก็คือ ห้าจุดห้าแปด นำมายกกำลังสอง แฟนก็คูณสิบสองเสร็จก็เอาไปลบออกจากพจน์หน้าที่เป็นผลบวกของ x กำลังสองนะคะ เสร็จแล้วก็หารด้วยสิบเอ็ด งั้นคำตอบที่ได้ออกมาก็จะได้ หกจุดหนึ่งสอง อันนี้คือความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างก็คือ s กำลังสอง โทษที อันนี้ก็คือความแปรปรวนของตัวอย่างตัว s กำลังสองนะคะ เราต้องย้อนกลับมาแทนค่าในสูตร เพราะฉะนั้นตรงด้านหน้าคือหนึ่งลบ f ก็คือหนึ่งลบ f f ตัวเล็กนี้ก็คือ n เล็กหาร n ใหญ่นะคะ n ก็คือขนาดตัวอย่าง สิบสอง n ใหญ่ก็คือขนาดประชากร สามร้อยห้าสิบเก้า นี่ก็คือหนึ่งลบ f เสร็จแล้ว s s กำลังสองที่เราคำนวณได้ในกรอบก็คือ หกจุดหนึ่งสอง ก็มาแทนตรงนี้นะคะ ส่วน n ขนาดตัวอย่างก็คือ สิบสอง แล้วเราก็จะได้ความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างเป็น ศูนย์จุดสี่เก้าสาม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อในในข้อถัดไปนะคะ คราวนี้ตัวถ้าเราถอด square root ตัวความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ถอด square root s กำลังสอง x bar ที่เราคำนวณได้ ก็คือ square root ศูนย์จุดสี่เก้าสาม ค่าที่ได้นี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง จะเรียกว่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ก็แทนด้วยสัญลักษณ์ s ห้อย x bar ทีนี้ความหมายของ ค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่เราคำนวณได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง นี้แปลความหมายว่าอย่างไรนะคะ ก็แปลความหมายว่าโดยเฉลี่ยแล้วค่าเฉลี่ยตัวอย่าง x bar จะคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยที่แท้จริง ก็คือตัวมิวไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง หน่วยโดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นข้อดีของเอ่อ การสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นนะคะ ก็คือเราสามารถ บอกได้ว่าค่าประมาณของเราคลาดเคลื่อนจากค่าที่แท้จริงไปมากน้อยแค่ไหน ก็คือแสดงถึงความแม่นยำของตัวประมาณนั่นเอง ถัดไปข้อสามนะคะ คำนวณสัมประสิทธิ์ความแปรผันของ x bar สัมประสิทธิ์ความแปรผัน coefficient of variation เราใช้ตัวย่อว่า ซี วี นะคะ ซี วี ห้อย x bar สูตรในการคำนวณก็คือเอาความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของ x bar เอส x bar หารด้วยค่าเฉลี่ยตัวอย่างก็คือตัว x bar เพราะฉะนั้น เอส x bar ที่เราคำนวณไว้ในข้อสองเมื่อกี้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง หารด้วยค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่เราคำนวณไว้ในข้อหนึ่งก็คือ ห้าจุดห้าแปด แล้วเราก็จะได้สัมประสิทธิ์ความแปรผัน ออกมา นิยมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือคูณด้วยร้อยนั้นก็จะได้ สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จริงสัมประสิทธิ์ความแปรผันของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง หรือ ซี วี x bar ตัวนี้มีความหมายเหมือนกับความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของ x bar ก็คือหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วค่าเฉลี่ยตัวอย่างจะคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยที่แท้จริงไป สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ คือตัวตัว ซี วี จะไม่มีหน่วยนะคะ กรณีที่เราคิดเป็นร้อยละก็หมายความว่าเราเทียบ ให้ค่าเฉลี่ยที่แท้จริงเป็นร้อยแล้วก็ดูว่าค่าประมาณของเราต่างจากค่าเฉลี่ยที่แท้จริงไป ร้อยละเท่าไหร่ อันนี้ก็จะดูง่ายกว่าตัว ความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง เพราะในในตอนที่หกนี้เราได้คำคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง และเราก็ได้คำนวณสัมประสิทธิ์ความแปรผันของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ซึ่งทั้งสองค่านี้ความหมาย มีความหมาย หรืออธิบายความหมาย อย่างเดียวกัน เพียงแต่ตัวสัมประสิทธิ์ความแปรผัน เป็นกรณีที่เรา เทียบ ให้ค่าเฉลี่ยเทียบกับค่าเฉลี่ย กรณีที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเทียบกับค่าเฉลี่ยที่แท้จริงให้เป็นร้อย แล้วก็ดูว่าค่าประมาณเราคลาดเคลื่อนจากค่าที่แท้จริงไปละร้อยละเท่าไหร่ เพราะในในการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็น ก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถบอกได้ว่า ค่าประมาณ ที่เราคำนวณขึ้นมาได้ ที่จะนำไปประมาณค่าที่แท้จริง หรือค่าพารามิเตอร์ มีความคลาดเคลื่อนมากน้อยแค่ไหน ก็ดูจากสองค่านี้ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของ ค่าประมาณนะคะ แล้วก็สัมประสิทธิ์ความแปรผันของค่าประมาณ ก็ ก็ขอจบตอนที่หกไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ